สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Gungginkk Channel ช่องที่รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับระบบ DBD e-Filing นะคะ ก็กิ่งห่างหายกันไปนานเลยเนาะหลังจากที่ อี พี ล่าสุดเลย กิ่งก็ไปดำน้ำมาเนาะทะเลสวยมาก เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามีคุณแม่ที่อายุ หกสิบ กว่าเนี่ย แล้วอยากจะพาท่านไปเที่ยวเนี่ย ไปเที่ยวทะเลไหนได้บ้างไปไม่ลำบากเลยนะคะ โอเค งั้นก็วันนี้เข้าเรื่องกันเลยละกันค่ะ หลังจากที่เราอะเตรียมตัวทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ตอนนี้คาดว่าทุกท่านอะก็ต้องเตรียมนำส่งบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะ ซึ่งก็คือบจห้าสำหรับบริษัทจำกัด และบมจศูนย์ศูนย์หกสำหรับบริษัทมหาชนจำกัดนะคะ ในเรื่องของบริษัทมหาชนเนี่ย ส่วนใหญ่อะมักจะส่งเป็นแบบ text file text file หมายความว่ายังไงก็คือเขาอะมีผู้ถือหุ้นจำนวนมาก ก็คือพวกเทรดเดอร์อย่างเราๆนี่แหละค่ะ เวลาที่เขานำส่งเขาจะนำส่งเป็นแบบ text file เพราะว่าเยอะมีผู้ถือหุ้นเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยเขาใช้บอจห้าเนี่ยนำส่งได้สองวิธีก็คือแบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์ แบบออนไลน์นี่ก็คือการใช้ e-form นะคะกรอกไปในในในหน้าเว็บไปเลยออนไลน์ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าท่านปีที่แล้วเคยกรอกไว้แล้ว ปีนี้ก็มาแก้ไขอัปเดตเพิ่มเติมแล้วก็กดนำส่งได้เลยนะคะ ส่วนวิธีที่สองคือวิธีออฟไลน์คำถามที่มักจะมีกิ่งคัดมาแล้วค่ะสามคำถามหลักๆ คำถามที่หนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่ามีไฟล์ Excel เมื่อปีที่แล้วเนี่ย สามารถเอามาใช้นำส่งในปีนี้เลยได้ไหม คำตอบนะคะ ไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีไฟล์เมื่อปีที่แล้ว สามารถเอามาใช้เป็นไฟล์ตั้งต้นได้เฉยๆ แต่เวลาจะนำส่งเนี่ย ต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ Excel ใหม่มานะคะ Excel ที่มีอยู่ในปีนี้เนี่ย เอามาปุ๊บ เสร็จแล้วก็เอาข้อมูลของปีเก่าเนี่ยมา copy paste วางลงในไฟล์ใหม่นะคะ สาเหตุก็คือไฟล์ใหม่เนี่ยเขามีการแก้ไขเรื่องเอ่อ format วันที่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้เป็น format อันใหม่ให้ถูกต้องครบถ้วนไปเลยเนาะ ไฟล์เก่ามันมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยนะคะ ก็เอาข้อมูลมาได้แล้วก็เอามา copy paste วาง ส่วนคำถามที่สองที่มักจะมีคำถามก็คือ แล้วถ้าเกิดว่ากดนำส่งไปแล้ว แล้วเกิดส่งผิดเนี่ยทำยังไง หมายความว่าวันดีคืนดีเกิด เอ้ย นึกขึ้นได้ว่า เออวันที่ประชุมอะใส่ไปผิด อืม ท่านสามารถนำส่งใหม่ได้เลยนะคะ คำตอบก็คือไม่ต้องทำเหมือนงบการเงินที่ต้องตีเป็นงบบกพร่อง ท่านก็แค่นำส่งฉบับใหม่เข้ามานะคะ โอเค แล้วคำถามที่สามที่มักจะมีก็คือ แล้ว e-form ปีนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมไหม คำตอบคือเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ไม่มีการพัฒนาแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ก็ยังใช้นำส่งได้เหมือนเดิม โอเค หลังจากที่เราขมวดคำถามเรียบร้อยและคำถามที่มักจะมีถามมา พอจะทราบคร่าวๆแล้วเนาะ หลังจากนี้จะไปดูกันค่ะว่าเราอ่ะจะเริ่มต้นดาวน์โหลดยังไง และใช้งานจัดการไฟล์ Excel ยังไง รวมถึงแก้ไข Error ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะสอนให้อ่าน Error ด้วยนะคะ หลายท่านเนี่ยบอกว่า เอ้ย ส่งไปแล้วทำไมหน้าจอมันนิ่งๆ ระบบค้างแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ย เริ่มต้นให้ไปดูที่ไฟล์ของท่านก่อนนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนาะ โอเค งั้นไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มต้นนะคะ เข้าที่เว็บไซต์ ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเหมือนขั้นตอนปกติเลยค่ะ ให้เข้าตรง Hot Service นะคะ ลองเลื่อนหาดูค่ะ ไอคอนสีส้มๆ ชื่อ DBD e-Filing นะคะ โอเค หลังจากนั้นลองอ่านสักครู่นะคะว่าเขาอะกำลังจะเตือนย้ำบอกอีกครั้งหนึ่งว่าให้นำส่งบจห้าภายใน สิบสี่ วันนับจากวันที่ประชุมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเกินหลังจากเนี้ยก็จะต้องโดนค่าปรับนะคะ จากนั้นให้เลือกยื่นงบการเงินเลยค่ะ ออกมาเป็นหน้านี้นะคะ งบการเงินก็เข้าเหมือนปกติเลยค่ะ ก็ล็อกอินนะคะ ด้วย username password ที่นำส่งงบนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วเราจะดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลด Excel เนี่ยเขาเรียกว่าแบบวิธีออฟไลน์นะคะ ซึ่งก็เลือกเลยอันที่สองค่ะ ดาวน์โหลดไฟล์ Excel รายชื่อผู้ถือหุ้น ได้ไฟล์มาแล้วนะคะ หนึ่งไฟล์ ไฟล์นี้นะคะ ย้ำเตือนอีกครั้งค่ะว่าเป็นไฟล์ที่สามารถใช้ได้กับทุกบริษัทนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกรอกกันเลยค่ะ เปิดไฟล์มานะคะ มีอยู่สองแท็บชีต คือแท็บชีตที่หนึ่ง Header กับอันที่สองคือ Detail นะคะ ตัว Header เนี่ยก็จะเป็นรายการหรือรายละเอียดหลักๆนะคะ ที่อยู่ส่วนบนของกระดาษในตัวของบจห้าแบบกระดาษที่ท่านคุ้นเคยกันนั่นแหละค่ะ โอเค ในที่นี้จะลองกรอกแบบผิดๆนะคะ ลองดูว่าถ้าเกิดว่ากรอกแบบผิดๆเนี่ย ระบบจะมีการจับ Error หรือแก้ไขอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะคะ ลองดูค่ะ อ่ะ อย่างอันนี้เรากรอกรอบปีบัญชีเป็นสิ้นสุดปี หกสอง ลองดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ โอเค งั้นขออนุญาตกรอกเร็วๆเลยแล้วกันนะคะโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะกด Save เลยก็ได้นะคะ หรือจะกดเป็น Save As แต่ว่าตรง Save As เนี่ยขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านามสกุลไฟล์จะต้องเป็น .xlsm เท่านั้น ต้องมีคำว่า m นะคะ คือ macro นะ โอเค เสร็จแล้วกด Save ค่ะ Save เสร็จ เสร็จสำหรับหน้า Header ค่ะ ไปดูที่หน้า Detail ก่อนนะคะ หน้า Detail ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดที่เป็นของตัวผู้ถือหุ้นแต่ละรายนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็เลือกตามประเภทได้เลยค่ะ โอเค งั้นเราก็ไล่กรอกไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามหัวข้อด้านบนนะคะ สำหรับสัญชาติก็สัญชาติไทยก็จะอยู่อันดับบน ถ้าเกิดอันอื่นก็จะไล่เรียงลงมาตามตัวอักษรค่ะ โอเค ขออนุญาตกรอกเร็วๆเลยแล้วกันนะคะ สำหรับตัวซอยกับถนนค่ะ ถ้าหากว่าเป็นซอยเนี่ย จะต้องพิมพ์ชื่อไปเลยนะคะ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าซอยซ้ำอีก แต่แตกต่างกันตรงที่ถ้าแขวงกับตำบลต้องพิมพ์คำว่าแขวงหรือตำบลด้วยนะคะ เพื่อให้แยกแยะออกเนาะว่าเป็นแขวงหรือตำบล แล้วเขตกับอำเภอก็เหมือนกันค่ะ โอเค ตรงนี้เป็นเรื่องของจำนวนหุ้นแล้วก็มูลค่าหุ้นนะคะ สำหรับเรื่องของมูลค่าหุ้นนะคะ เขาจะแยกเป็นสองช่องก็คือชำระแล้วกับถือว่าชำระแล้ว แตกต่างกันตรงที่ถือว่าชำระแล้วเนี่ย คือการจ่ายด้วยสินทรัพย์ เช่นที่ดินหรืออย่างอื่นนะคะ แต่ถ้าเกิดช่อง S เนี่ยชำระแล้วหมายความว่าจ่ายด้วยเงินสดนะคะ ในที่นี้ยกตัวอย่างนะว่าชำระแบบเงินสด เจ็ดสิบ บาท โอเค งั้นอันนี้ขอไล่เรียงกรอกไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับหนึ่งท่าน พอทีเนี้ยมันจะมีอีกหนึ่งกรณีก็คือท่านเนี้ยอาจจะถือหุ้นมากกว่าหนึ่งล็อตนะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้ด้วยการคลิกขวาแล้วก็เลือกแทรกบรรทัดขึ้นมาได้เลยค่ะ โอเค ไอ้ล็อตที่สองเนี่ยเราก็กรอกเพิ่มเลยนะคะ โดยที่ detail ที่เป็นเรื่องของตัวบุคคลเนี่ยเราไม่ต้องกรอกซ้ำแล้ว เรากรอกแต่เรื่องของหุ้นอย่างเดียวพอนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็กด save นะคะ ทีนี้เราก็จะนำส่งเลยค่ะ ก็ล็อกอินเข้ามานะคะ ผ่าน username password เดิม แล้วก็เลือกส่งบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีไฟล์ทั้งหมด สาม ประเภทให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะนำส่งแบบไหน Excel Text File หรือว่าแบบ Web Form Text File บอกไปแล้วนะคะว่าเป็นสำหรับมหาชนนะคะ ส่วน Web Form เนี่ยคือการกรอกแบบ e-form หรือกรอกออนไลน์ค่ะ ในที่นี้เลือก Excel แล้วเราก็เลือกอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาเลยค่ะ ไฟล์เราก็เซฟแล้ว เราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเซฟมา แล้วก็เลือกอัปโหลดไฟล์ค่ะ โอเค ตอนนี้มี Error แจ้งขึ้นมาค่ะว่า เอ๊ะ ไม่มีเลขทะเบียนนิติบุคคล ไหนลองดูซิว่าจริงหรือเปล่านะคะ ลองไปเปิดไฟล์ Excel ดูค่ะ บอก อ้าว จริงๆด้วย ไม่ได้ใส่เลขทะเบียนนิติบุคคลไว้นี่นา งั้นเราเริ่มต้นใส่กันเลยค่ะ อันนี้ก็จะสมมุติเลขขึ้นมานะคะ อยากจะลองดูซิว่าเขามีการตรวจสอบเลขนี้หรือเปล่ากับเลขที่เราล็อกอินเข้าไปนะคะ โอเค งั้นลองอัปโหลดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราเลือกอัปโหลดไฟล์ค่ะ ดูว่ามี Error อะไร อ่ะ ลองดู Error มีแจ้งแล้วค่ะว่าเลขนิติบุคคลเนี่ยไม่ตรง ไม่ตรงในที่นี้ก็คือไฟล์ Excel น่ะไม่ตรงกับที่ล็อกอินเข้ามานะคะ งั้นลองไปแก้เลขนิติบุคคลที่อยู่ในไฟล์ Excel ให้ตรงกับที่ล็อกอินเข้ามาค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มแก้ให้ถูกแล้วนะคะ เลขเนี้ย โอเค เสร็จแล้วก็กด save ค่ะ ทุกครั้งที่แก้ก็กด save แล้วเราก็ลองอัปโหลดอีกครั้งหนึ่ง มี error มาอีกอันนึงแล้วค่ะ เขาบอกว่ารอบปีบัญชีเนี่ย จะต้องไม่เกินวันเดือนปีปัจจุบัน อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงแจ้งเตือนอย่างนี้บอก อ๋อ นี่ไงรอบปีบัญชีคีย์ผิด เป็น สามสิบเอ็ด ธันวาหกสอง คีย์อนาคตไปซะงั้นนะคะ บอกว่า โอ้ย คีย์ผิดต้องเป็น สามสิบเอ็ด ธันวาหกหนึ่ง แล้วก็แก้จาก drop down นะคะ โอเค เป็น สองห้าหกหนึ่ง แล้วค่ะ ลองดูนะคะ ทำเสร็จก็กด save save แล้วเราก็จะลองอัปโหลดอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะมี error อะไรแจ้งขึ้นมาบ้าง อ้าว มี error เรื่องวันที่อีกแล้วว่าวันที่ประชุมต้องไม่เกินวันที่ปัจจุบัน งั้นลองดูนะคะ ว่าวันที่ปัจจุบันวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกสอง แล้วเราใส่วันที่ประชุมเป็นวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวลองไปดูที่ไฟล์ Excel กันค่ะ ไฟล์ Excel เราใส่วันที่ประชุมไว้วันที่ สามสิบ เมษายน อ้าว งั้นก็แปลว่าใส่ล่วงหน้าไปสินะ งั้นเราแก้ให้ถูกดีกว่า สมมติว่าประชุมวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสอง นะคะ เรียบร้อย กด save แล้วก็ลองอัปโหลดเลยค่ะ โอเค โดย Error หลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็น Error ที่เกี่ยวกับเรื่องของจำนวนหุ้น จำนวนผู้ถือหุ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง Error กับตัวข้อมูลจริงนะคะ มาที่ Error แรกกันเลยนะคะ กำลังจะบอกว่าในชีตของ Detail เนี่ย Share Number มีอยู่ ห้าพัน ซึ่งไม่เท่ากับในชีตของ Header ที่มี Total Share อยู่ หนึ่งหมื่น นะคะ ไหนลองไปดูซิว่าเป็นจริงอย่างนั้นไหม บอกนี่ไง ใน Detail มีอยู่แค่ ห้าพัน แต่ทำไมเธอบอกว่าใน Header มี หนึ่งหมื่น อันนี้คือไม่ตรง งั้นมาดูอันที่สองค่ะ ในชีต Detail เหมือนกันนะ บอกว่าเอ่อ Thai Share Number มีอยู่ ห้าพัน แต่ใน Header อ่ะกลับมีบอกว่า Thai Share เนี่ยมีอยู่ เก้าพัน ลองดูซิ Header มีคนไทยถืออยู่ เก้าพัน หุ้น แต่ใน Detail มีแค่ ห้าพัน หุ้น โอเคนะคะ งั้นไหนลองดูถัดไปซิว่าจริงไหมนะจริงๆด้วยคนไทยถืออยู่ ห้าพัน จริงๆ โอเค งั้นสำหรับ Error ถัดไปเลยนะคะ เป็นเรื่องของ Foreign Share ค่ะ ใน Detail เนี่ยมี Foreign Share อยู่ซึ่งไม่เท่ากันกับใน Header ที่มีที่บอกว่ามีต่างชาติถืออยู่นะคะ อ่ะ ใน Header เราบอกแล้วมีต่างชาติถืออยู่ หนึ่งพัน แต่ใน Detail เมื่อกี้เนี่ยไม่มีเลย ส่วน Error ถัดมานะคะ เขาจะบอกว่าใน Detail อ่ะมี Thai Shareholder คือจำนวนผู้ถือหุ้นคนไทยเนี่ยอยู่หนึ่งท่าน ในขณะที่ใน Header เนี่ยมีจำนวนผู้ถือหุ้นที่เป็นคนไทยอ่ะอยู่สองท่าน ไหนลองดูซิว่า fact ว่ายังไง นี่ไง ใน Header บอกว่ามีคนไทยถืออยู่สองคน แต่ใน Detail เพิ่งใส่ Detail ไปแค่หนึ่งคนเองนะคะ อันเนี้ยไม่ตรงกันและ เขาก็เลยแจ้ง Error มาดู Error ถัดไปค่ะ ใน Detail บอกว่ามีคนต่างชาติถืออยู่ศูนย์คน ในขณะที่ใน Header บอกว่ามีหนึ่งคนนี่ไง ใน Detail เรายังไม่ได้กรอกต่างชาติเลย แต่ใน Header บอกว่ามีอยู่หนึ่งคน อันเนี้ยไม่ตรงกัน โอเค หลังจากที่เราแก้ Error เหล่านี้เสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำส่งค่ะ เราก็เลือกอัปโหลดไฟล์นะคะ แล้วเราก็ต้องพิมพ์ที่มาของบัญชีเข้าไปด้วย เป็นเหมือนใบปะหน้าค่ะ ว่าไฟล์ที่เราแนบคืออะไร แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ พอบันทึกเสร็จเนี่ย เราไปดูตรงหน้าหลักนะคะ ว่าไฟล์ที่เรานำส่งเนี่ยนำส่งเสร็จเรียบร้อยไหม เขาก็จะขึ้นมาเป็นอันดับที่เจ็ดตรงนี้นะคะ ว่าเรานำส่งวันที่เท่าไหร่ แล้วก็สิ่งที่นำส่งคือบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น มีการอนุมัตินะคะ แล้วเราก็สามารถกดพิมพ์ได้ พิมพ์ในที่นี้ก็คือจะพิมพ์บอจห้าลงมาเก็บไว้นะคะ เป็น soft file ที่เรานำส่งเมื่อกี้เนี่ย ดาวน์โหลดมาย้ำอีกครั้งนะคะว่าจะไม่มีการแสดงเลขบัตรประจำตัวประชาชนและเลขพาสปอร์ตนะคะของผู้ถือหุ้นค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลก็จะใช้เทคโนโลยีในการปกปิดไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ใบนำส่งด้วยค่ะ เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ ว่าเราได้นำส่งเมื่อไหร่ แล้วเขาจะมี reference หนึ่ง สอง เพื่อให้เราสามารถตรวจสอบได้ว่า เอ้ย มีการนำส่งแล้วจริงๆนะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการนำส่งบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นหรือบอจห้าสำหรับบริษัทจำกัดนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ